สวัสดีครับพบกับผม Sim_aAa นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม BloodStrike อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารเกม BloodStrike กันเพราะว่า BloodStrike มีการอัปเดต patch เรียบร้อยแล้วนะครับณวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ก็ใน patch ครั้งนี้รู้สึกจะเป็น patch แก้ไขบั๊กซะส่วนใหญ่นะที่รู้สึกว่าผมก็เคยเจอเหมือนกันบั๊กที่เขาแก้มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาสาธยายให้ฟังนะว่ามีการอัปเดตอะไรบ้าง นะครับอันนี้เป็นแค่การอัปเดตแค่เล็กๆน้อยๆนะแก้ไขบั๊กส่วนใหญ่นะครับอัปเดตใหญ่ที่มีตัวละครใหม่แล้วก็มีปืนใหม่ผมคิดว่าน่าจะอีกสักประมาณ2อาทิตย์นะครับเพราะว่าStrike Pass เนี่ย มันเหลืออีกประมาณ14วันใช่ไหม พอครบ14วันปุ๊บ Strike Pass ใหม่ก็จะมาอุปกรณ์ใหม่หรือตัวละครใหม่อันนี้ก็แล้วแต่ผู้พัฒนานะที่เขาจะใส่เข้ามานะแต่ส่วนมากเขาจะมีตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามา เรื่อยๆแหละผมคิดว่า ทีนี้เรามาพูดถึงการอัปเดตของวันนี้นะครับก็คือวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 มีการอัปเดตอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับตัวละคร น้องรันนะครับก็คือสาวน้ำแข็ง ชุดฟ้าๆแบบนี้ เขามีการปรับปรุง skill ของม่านพลังน้ำแข็ง นะครับหรือว่า skill active ของตัวละครนี้นั่นเอง คือความสามารถของ skill active ของตัวละครนี้ก็คือจะสร้างกำแพงน้ำแข็งขึ้นมานะครับ ก็กำแพงน้ำแข็งเนี่ยสามารถอยู่ได้นานถึง 25 วินาที นะครับแล้วก็เลือดของกำแพงน้ำแข็งอยู่ที่ 1,000 แต้ม แต่สิ่งที่เขาปรับปรุงนั่นก็คือ ตัวกำแพงน้ำแข็งเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมของเรานะ อยู่ในบริเวณที่มี กำแพงน้ำแข็งอยู่รัศมีก็คือ 5 เมตรนะครับถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมหรือเราเนี่ยอยู่ มันจะมีการเพิ่มเกราะให้เรานะครับ อีก 25 แต้ม นะครับเกราะของเราปกตินะอาจจะมีกี่แต้มก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะเพิ่มมาอีก 25 แต้มนั่นเอง นะครับภายใน 25 แต้มนี้ ถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมของเราหรือเราเองเนี่ยเดินออกจากระยะรัศมีเกิน 5 เมตรนะครับที่กำแพงน้ำแข็งนั้นตั้งอยู่นะ ประมาณอีก 2 วินาทีนะครับก็คือเกราะเราก็จะหายไปนะครับเกราะที่เขาเพิ่มมาอีก 25 แต้มนั่นแหละก็คือจะหายไปทันทีนะครับ ตรงนี้แหละเขามีการปรับปรุงใหม่เนี่ยคือแก้จาก 2 วินาทีนะครับกลายเป็น 10 วินาทีนะครับ delay 10 วินาทีนั่นเอง อย่างเช่นเราอยู่ในจุดที่ น้องรันเขาตั้งกำแพงน้ำแข็งอยู่ใช่ไหมแล้วเราเดินออกจาก จุดที่กำแพงน้ำแข็งเกินรัศมีก็คือ 5 เมตรเมื่อถึง 5 เมตรหรือ 6 เมตรเนี่ยปุ๊บ ตัว เวลาก็จะ cooldown ก็คือ 10 วินาที จากปกติเนี่ย2วิแล้วก็เกราะหายไปเลย อันนี้เป็น 10 วินาทีนะครับ ก็ทำให้เรามีเกราะเพิ่มขึ้นมาอีก 25 วิ ในระยะเวลาอีก 10 วินาทีนะครับ อาจจะทำให้เราสามารถสู้กับศัตรูได้นะครับ นี่คือสิ่งที่เขาปรับปรุงมาแค่นี้จริงๆ <laughs> เกี่ยวกับตัวละครอะไร skill อะไรเงี้ย มีแค่นี้นะครับ จริงๆผมคิดว่าจะแก้ไขในส่วนของ skill ตัวโวลต์นะเนี่ย <laughs> เขาบอก skill โวลต์มันมีการคือมันโกงเกินมันเกรียนเกินนะ ที่แท้ไม่มีการแก้ไขอะไรนะใน patch นี้ แก้ไขแค่ skill น้องรัน <laughs> มีแค่นี้จริงๆนะครับ ส่วนที่เหลือนะ รู้สึกเขาจะมีการปรับปรุงในส่วนของโหมด BR หรือว่าโหมด Battle Royale นะ อาวุธที่ได้จาก AirDrop เนี่ย หรือว่า Loadout ที่เรานำมาจาก AirDrop นะครับ จะแสดงการติดอุปกรณ์เสริมนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ ว่าติดอุปกรณ์เสริมยังไงนะครับ เราจะเอาเขาเรียกว่าอาวุธนะครับจาก AirDrop เนี่ยมันก็จะมีบอกว่าติดอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ แต่มันไม่ได้บอกละเอียดนะ มันบอกแค่เป็นช่องช่องเฉยๆช่องสีแดงๆอ่ะ อันนี้เหมาะสำหรับที่ท่านผู้ชมที่ยิงศัตรูที่เขาเอาปืนจาก AirDrop มา แล้วเราไปเก็บปืนเขาเนี่ย แล้วเรา อยากรู้ว่าเขาติดอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เราก็จะได้ประเมินได้ว่าอ๋อสิ่งที่เขาติดรู้สึกว่าแต่งเต็มเว้ยแต่งเต็มก็น่าจะดีอะไรประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่ ผู้พัฒนาเขาเพิ่มเข้ามาเล็กน้อยนั่นเอง เรื่องที่สุดท้ายเลย บั๊กที่เขาแก้อย่างแรกเลยก็คือ แก้ไขปัญหาก็คือร่มชูชีพกางช้านะครับ อย่างเช่นเราโดดมาจาก บนเขาหรือบนอะไรก็แล้วแต่แล้วบางทีร่มชูชีพมันไม่ค่อยกาง ผมเจอประจำมาก ผมคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะเคยเจอนะ โดดมาจากสะพาน โดดมาจากตึก หรือโดดมาจากอะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่สูงพอมันจะเป็นนะครับ แต่รู้สึกว่าเขามีการปรับปรุงแก้ไขแล้วนะครับ ในส่วนของการ กางร่มชูชีพช้านะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่ 2 ก็คือแก้ไขปัญหาเรื่อง กดใช้ skill ไม่ได้นะครับ กดใช้อาวุธขว้างไม่ได้ นะครับ หลังจากที่เรา กดปั๊มยามา อย่างเช่นเราเลือดลดใช่ไหมแล้วกับเขาเรียกว่ากดปั๊มยาปุ๊บ แล้วพอจะกดใช้ skill หรือจะใช้อาวุธขว้างเนี่ยไม่สามารถกดได้ อันนี้ผมก็เคยเจอนะ อันนี้รู้สึกว่าเขามีการปรับปรุงแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อที่3ครับ แก้ไขปัญหาเมื่อ ใช้อาวุธระยะประชิดนะครับ แล้วมันจะฟันเองนะครับ อย่างเช่นเราเอาไปส่องเขาเรียกว่า เอาไปชี้เอาเป้าเนี่ยไปชี้ในจุดที่ศัตรูยืนอยู่ แล้วมันจะฟันให้เองนะครับ อันนี้เฉพาะในโหมดคนที่เปิดใช้งานยิง auto นะฮะ คือเกมนี้มันมีโหมดที่เขาเรียกว่าเปิดยิง auto ด้วย เราก็แค่เลื่อนเป้าให้มันไปโดนจุดที่ศัตรูอยู่ก็ยิงให้แล้วนะครับ อันนี้เขาแก้ไขในส่วนของคนที่ถืออาวุธระยะประชิด แล้วก็เลื่อนเป้าเนี่ยไปตรงกับศัตรู นะครับ แล้วมันฟันให้เองนะครับ อันนี้เขามีการปรับปรุงแก้ไขเรียบร้อยสำหรับคนที่ใช้โหมดยิง auto นะครับ ข้อที่4นะครับแก้ไขปัญหาเรื่อง AirDrop นะครับที่มันเกิด จุดที่ผู้เล่นไม่สามารถขึ้นไปเก็บได้นะครับรู้สึกว่าเขาปรับปรุงแล้วบางครั้งผมก็เคยเจอนะ AirDrop ที่ drop ไปจุดบนหลังคาที่เราไม่สามารถขึ้นไปได้อะไรประมาณนี้เคยเจอเหมือนกันหรือบนภูเขาเราไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับรู้สึกว่ามีการปรับปรุงแก้ไขเรียบร้อย อย่างสุดท้ายนะข้อที่5แก้ไขปัญหาผู้เล่นนะครับ ไม่สามารถเพิ่มเพื่อนได้นะครับอันนี้จะเป็นเฉพาะคนที่ใช้ Facebook ล็อกอินกับเกมนี้เท่านั้นนะฮะ ทั้งหมดก็มีประมาณเท่านี้นะไม่ได้เยอะอะไรเลยนะรู้สึกว่าจะเป็น hotfix ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะก็คือแก้ไขปัญหาที่ผู้เล่นเคยเจอนะสิ่งที่ปรับปรุงเพิ่มก็คือก็มีแค่ปรับปรุงในส่วนของ skill น้องรันเนาะ ก็มีการปรับปรุงม่านพลังน้ำแข็งแค่นั้นเลยที่เหลือเป็นการปรับปรุงในส่วนของ แก้บั๊กก็เป็นส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม BloodStrike มีการอัปเดตของวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 มีประมาณนี้นะครับใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะ หรือใครมี ข้อมูลอะไรจะแบ่งปันกับคนอื่นนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันได้ครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ